สวัสดีครับผม
นี่ก็จะมาทำเป็นปลา คล้ายๆกับปลาตากแดดครับผม แต่ว่า จะใช้เป็นปลาลมควันนะครับ โดยการก่อไฟแล้วก็เอาไปย่างไฟครับผม แล้วก็จะเสียบไม้ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรครับ มีเกลือ ใส่เกลือครับผม เกลือก็พอดีพอดีครับ ไม่ถึงกับเค็มมากครับผม แล้วก็ใส่ชูรสสักหน่อยครับ เพิ่มรสชาตินะครับ ก็คลุกเลยครับผม คนให้มันเข้ากันเลยครับ สูตรนี้ก็เก็บไว้ได้กินนานครับผม ตากแดดก็ช่วงนี้ก็แดดไม่ค่อยมีครับ ก็เลยเปลี่ยน มาใช้เป็นปลาลมควันครับ เป็นปลาลมควันก็จะดีหน่อยครับ เพราะว่าไม่ต้องลำบากกับเรื่องแมงวันครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วก็มันก็เอาไปประกอบอาหารได้หลายอย่างครับผม
มันยอดมาก
Nope.
แต่ไปตำ
Nope.
แจ่ว กินทอดกินกับน้ำพริก
Nope.
หรือว่าเอาไปทำต้มโคล้ง ได้หลากหลายครับผม แล้วแต่ใครจะทำอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นแถวอีสานก็ห่วย เอาไปตำแจ่วครับผม ตำแจ่วใส่หัวหอม ใส่พริก ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงชูรส กินกับข้าวเหนียวครับแซ่บ เป็นคนใต้ก็เอาไปทำแกงอะไรก็ได้ครับ ต้มโคล้งต้มอะไร ใส่แกง เลียงแกงหน่อไม้แกงอะไรก็แล้วแต่เราครับผม โอเคครับคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ รสชาติก็ไม่ต้องมีอะไรครับให้ออกเค็มปลาแรมปลาแรมครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
จัดการเสียบไม้เลยครับ ปลาตัวเล็กก็ เสียบไปเลย เป็นเสียบไม้แล้วก็ไปลมควัน ย่างไฟครับผม การถนอมอาหารครับ สูตรโบราณ เหมือนคนสมัยก่อนเขาก็ทำอย่างนี้แหละครับ การถนอมอาหารไว้กิน แต่ก่อนก็ไม่มีตู้เย็นครับผม ปลาลมควันกินได้เป็นปีๆครับ คนทำไร่ทำนาไม่มีกับข้าวก็นี่แหละครับ ตำแจ่วเข้าไปก็ห่วยแซ่บ กินกับแจ่ว จิ้มข้าวเหนียวครับ แซ่บ นี่ครับ พอเราเสียบไม้ก็ ไม่ต้องให้แน่นมากครับผม นี่ครับหน้าตา อยู่ประมาณนี้ จัดระเบียบหน่อย ครับเรียงหัวครับ ไปย่างไฟทอดไฟ ทำกินง่ายครับผมถ้าเราทำอย่างนี้เสร็จ ปลาตัวเล็กเราก็ต้องดัดแปลงนำครับเพราะว่าปลามันมีก้างครับ ก้างตัวข้างๆนี่แข็ง แต่ถ้าเราไปทำอาหารก็ต้องตัดหัวตัด ก้างมันออกนี่ครับ ถึงจะกินได้ แต่ถ้าง่ายๆก็ไปทอดกรอบครับผม สำหรับทอดกรอบก็กินบ่อยแล้วครับเบื่อ เลยเปลี่ยนมาเป็นการถนอมอาหารดูครับ เดี๋ยววันไหนขี้เกียจออกไปเลก็นี่ครับกับข้าวเรามี นึ่งแต่ข้าวเหนียวก็ ทำแจ่วกินได้เลยครับผม ง่ายๆครับผม ได้หน่อไม้ไผ่
Nope, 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 nope.
ก็อร่อยแล้วครับ
Oh no!
ครับ นี่ไม่ใช่ปลากระดูกอ่อนครับเป็นปลากระดูก
Nope, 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 nope.
ตัวเล็ก สดเลยครับไปหามาจากทะเลเลย ไปลากอวนมาครับผม ได้มาไม่ค่อยเยอะปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่วันนี้ โตช้าครับปลากระบอก อยู่ราวๆประมาณนี้แหละถ้าโตกว่านี้ก็โตขึ้นสักนิดครับถ้าไม่ถึงกับใหญ่มาก ปลากระบอกก็มีหลายสายพันธุ์ครับผม พันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่ ก็เป็นปลาทงครับ ทง ย่างไฟอร่อยครับ
Nope. Nope.
ทำบ้างๆทอดก็อร่อย ครับผมนี่ก็เสียบไม้เรียบร้อยครับผม นี่ครับปลาสวยงามครับเสียบไม้เสร็จ ทีนี้จะเอาไปลมควันย่างไฟนะครับ ครับผมเดี๋ยวตามไปดูครับเดี๋ยวเอาไปลงเตาครับผม เรียบร้อย
2 hours later.
นี่ก็เสียบไม้แล้วครับ ทีนี้จะเอาไปลมควันนะครับผม เอาไปลมควันครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับนี่ก็เตรียม เอาใบตองลงก่อนครับ ตองลงก่อนให้ใบตองแห้งนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวปลาติดเหล็กครับผมเพราะไม่ได้เตรียมไม้ไผ่ไว้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็เลยจะเอาลงใบตองก่อนครับ
มันยอดมาก
ครับผมทีนี้เอาปลาลงเลยครับ เรียงปลาครับผม
2 hours later.
เรียงปลาลงเลยครับลงเตาไฟเตรียมเรียบร้ ทำตามได้ครับสูตรนี้ทำไม่ยากครับผม ก็คล้ายๆกับตากแดดครับผม แต่สูตรนี้ก็จะไม่มีแมงวัน ครับผมเลี้ยงปลาเรียบร้อย
2 hours later.
ก็จะเร่งไฟสักนิดครับผม ไฟลุกก่อน ปิดเลยครับ ใบตองไว้เลย ปิดให้ความร้อนมันระอุนะครับ ให้ความร้อนมันอุครับ มันสิสุกข้างล่างข้างเทิงครับผม จะสุกข้างล่างข้างบนครับ แล้วค่อยมาคอยกลับปลานะครับ เร่งไฟก่อน ไฟเป็น ขี้เถ้าเป็นถ่านครับผม ครับสูตรธรรมชาติเลยครับผม ลมควันครับ ครับ ควันก็ มันจะขึ้นความร้อนจะขึ้นด้วยฮะ ปลาก็จะได้กลิ่นหอมควันนะครับ ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับว่าปลาแห้งไหมเดี๋ยวต้องคอยมากลับข้างดูไฟด้วยครับผม
2 hours later.
แรกๆก็ต้องบังคับไฟหน่อย แต่พอได้ที่แล้วก็เราก็ปล่อยให้ไฟอ่อนๆครับผม ไม่ต้องเร่งไฟมากครับ เดี๋ยวไหม้ ครับผม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เปิดดูเลยครับ
A few moments later.
หน้าตาเป็นยังไง ใบตองแห้งดีครับผมกรอบเลยใบตอง ครับนี่ลมควันไว้ประมาณครึ่งวันครับผม ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับผม นี่ก็ได้กลับด้านเรียบร้อยครับผมแห้งสนิท นี่กรอบเลยครับผม สวยงามครับ นี่ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กรอบเลย กรอบแกบกรอบแกบเลยครับผม เอาไปทำได้หลากหลายเมนูไปทำน้ำพริกต้มโค้งก็ได้ครับผม เอาไปทอดกรอบก็ได้ นี่คือสุกเลยครับ ครับปลาก็แห้งได้ที่ครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้สวยงามงามพี่น้องเลย
มันยอดมาก
ปลาลมควันครับผม ตอนแรกว่าเป็นตะกินแล้วครับแต่ตอน จะกินแล้ว เฮ็ดไปขายก็ได้เด้อครับเด้อ ถนอมอาหารกินได้ดนครับผม กินได้นานครับผม เราเอาไว้กี่เดือนก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวแมงวันครับผม ใส่ภาชนะอะไรดีๆ ปิดฝาไว้ครับผม กินได้ข้ามปีเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ปลาลมควัน กินเที่ยวตามสุดใจครับผม แบบง่ายๆครับผมวิถีชีวิตหามาได้ก็ เอามาทะนุถนอมอาหารครับผม ใช้สูตรของโบราณนะครับ สูตรลมควันครับผม สำหรับวันนี้ก็ปลาลมควันก็ประสบความสำเร็จครับผม สวยงาม น่ารับประทานครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ
เรียบร้อยจบสมบูรณ์แบบ
Wow.